สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจเรื่องสหภาพโซเวียตว่าเป็นลักษณะไหนนะครับ บางคนนี้เข้าใจว่าสหภาพโซเวียตก็คือรัสเซีย พอสหภาพโซเวียตล่มจึงแยกออกมาเป็นหลายประเทศ มันก็ไม่ถูกทั้งหมด สหภาพโซเวียตเกิดจากรัสเซียนะครับ ไปชักชวนบ้าง ไปบังคับให้ประเทศรอบๆเนี่ยมารวมกับตัวเอง แล้วก็ตั้งเป็นสหภาพ เหมือนกับจับกลุ่มตั้งวงเป็นสหกรณ์ แล้วให้รัสเซียนี้เป็นหัวหน้า แน่นอนว่าใช้อุดมการณ์สังคมนิยมนำทาง ขายฝันความเท่าเทียม ก็มีคนเข้าร่วมแบบเต็มใจ และก็ถูกบังคับด้วยกำลังนะครับ ผลประโยชน์ส่วนใหญ่ในกลุ่มเนี่ยก็ถูกส่งเข้าส่วนกลางก็คือรัสเซีย ส่งไปรัสเซียนี่หวังว่ารัสเซียจะแบ่งให้ทุกประเทศอย่างเท่าเทียมตามทฤษฎี และก็ตามตำราสังคมนิยมนะครับ แต่ว่าความจริงไม่ใช่ เพราะว่าไม่มีใครไปตรวจสอบรัสเซียได้ รัสเซียในฐานะหัวหน้าก็มั่งคั่ง ส่วนลูกน้องก็อยู่เหมือนเดิม มันไม่ต่างจากเป็นเมืองขึ้นของรัสเซีย เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ รัสเซียก็แค่ต้องการให้ประเทศเหล่านี้เป็นการชนให้ พอสหกรณ์โซเวียตไปไม่ได้ล่มสลายลงไป ประเทศเหล่านี้ก็ประกาศอิสรภาพตั้งเป็นประเทศอย่างเป็นทางการ เพราะไม่ใช่รัสเซียมาตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นรัสเซียก็กลับไปเป็นรัสเซียเหมือนเดิม ไม่ได้เสียพื้นที่อะไรนะครับ ก็แค่เสียอำนาจในการปกครอง เสียผลประโยชน์ที่เคยได้รับเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นรัสเซียจะมาโวยวายว่าถูกแย่งดินแดนไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่ของรัสเซียมาตั้งแต่แรก ประเทศที่เคยเป็นสหภาพโซเวียตอยู่ใกล้ยุโรป ส่วนใหญ่ก็ไปเข้ากับเนโตเจริญขึ้นมาได้ เหลือแต่เบลารุสกับยูเครน ส่วนประเทศที่อยู่ไกลจากยุโรป แม้ว่าไม่ได้อยู่กับรัสเซียแล้ว แต่ว่ารัสเซียก็ยังไปกดขี่ควบคุม มันก็อึดอัดแต่ว่าไม่มีที่ไปนะครับ อย่างจอร์เจีย อันนี้รัสเซียก็วนเวียนจะเอาพื้นที่ อาเซอร์ไบจัน หาทางออกมาเข้ากับตุรกี ส่วนกลุ่มประเทศในเอเชียกลาง อันนี้ไปไหนไม่ได้นะครับ เหมือนถูกตัดขาด เช่นเติร์กเมนิสถาน อุซเบกิสถาน คาซัคสถาน ทาจิกิสถาน คีร์กิสถาน อันนี้ก็จำเป็นต้องเอออตามรัสเซีย ตะวันตกเข้าไปได้ยากมาก เพราะว่าแวดล้อมไปด้วยเพื่อนบ้านที่ค่อนข้างต่อต้านตะวันตก อยากหลุดพ้นจากรัสเซียมาก ถูกเอาเปรียบมานานแล้วนะครับ ในบรรดาประเทศกลุ่มนี้ คาซัคสถานมีเศรษฐกิจดีสุด มีทั้งน้ำมันและก็ก๊าซ จริงๆต้องเจริญกว่านี้ แต่ว่าไม่ไปไหนมาไหนนะครับ เพราะว่ารัสเซียนี้ควบคุมอยู่ ล่าสุดรัสเซียก็ได้ส่งกำลังเข้าไปปราบปรามผู้ประท้วง ทางเดียวที่จะหลุดพ้นจากวิบากกรรมก็คือเข้าหาสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่มากดขี่เหมือนกับรัสเซียแน่ มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองมากกว่าที่เป็นอยู่ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ไหวแล้ว ชีวิตเหมือนอยู่ในยุคสหกรณ์โซเวียต ทั้งที่มีทรัพยากรนี่มากมาย คาซัคสถานเข้าหาสหรัฐอเมริกานี่มากขึ้น ไปหาสหรัฐอเมริกาเองนะครับ แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าหลังจากยูเครนก็จะเป็นคาซัคสถานนี่แหละครับ ที่รัสเซียจะจัดการ คาซัคสถานก็ต้องเร่งหาคนมาคุ้มครอง และมันก็เกิดความน่าสนใจขึ้น สหรัฐได้เข้าไปซื้อเครื่องบินของคาซัคสถาน แปดสิบเอ็ด ลำ ซึ่งก็เป็นเครื่องบินยุคโซเวียต ก็จะมี MiG สามสิบเอ็ด MiG ยี่สิบเจ็ด MiG ยี่สิบเก้า และก็ซู ยี่สิบสี่ เฉลี่ยลำละ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย ดอลลาร์ ฟังไม่ผิดหรอกครับ หรือว่าลำละประมาณ หกแสน เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ราคาเท่ากับรถกระบะรุ่นเริ่มต้น ทำไมราคาถูกขนาดนั้น ก็เพราะว่ามันใช้งานไม่ได้แล้ว แล้วสหรัฐอเมริกานี่ซื้อมาทำไม ก็มีการคาดการณ์ว่าจะเอามาเป็นอะไรให้กับเครื่องบินของยูเครน แต่จะมีอะไรมากกว่านั้นไหม หรือว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเข้าไปสนับสนุนคาซัคสถานนี้แบบเต็มตัว เราก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ แต่ว่ามาแบบนี้คาซัคสถานเลือกจะมาอยู่กับสหรัฐอเมริกาแล้วแน่ๆ อาร์เมเนีย จอร์เจีย อันนี้ก็ชัดเจนขึ้นว่าจะไปอยู่กับสหรัฐอเมริกานี่เหมือนกันนะครับ ทำไมไม่มีใครอยากอยู่กับรัสเซีย เป็นหน้าที่ของรัสเซียต้องคิดแล้วล่ะครับ แน่นอนว่าสมรภูมินี้รออยู่ ก็คงไม่พ้นสหรัฐอเมริกานี้ต้องเข้ามาช่วยตามเคยนะครับ